ปัดแก้มเลยเด้ข่อยนี่เห็นบ่นี่แนวปัดแก้มข่อยข่อยใส่มือนี่บัดนี้เจ้างามข่อยว่าข่อยงามมือย่างบัดนี้ นี่ บัดนี้เอ้า กิ๊บข่อย
มันบิน
ผู้กามันเอาไปบ่
อืม
โอ้ยนอกก็สิได้หยังใส่หัวบัดคือเก่า
แต่งตัวไปเฮ็ดงาน
นั่นแหละ เฮาสิอยู่จังไดอยู่แบบบ่แต่งตัวเนาะ เฮาสิไปไทยจะได้ไทยบ่แต่งตัวเฮาก็แต่งยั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 ง ยัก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 
โอ้ ยคือแห้งแล้วนี่
ก็งามจังซี่ตัวสิเอาแบบใจสั่นน่ะ โอ้ยเจ้าก็สร้างว่าเนาะนี่งามเลยเห็นบ่นี่ นี่งามแล้วนี่ ข่อยสิแต่งตัวไปเฮ็ดงานข่อยแต่งตัวไปเก็บยอดคือหายไปไสนี่ผู้ใดเอาคลิปข่อยไปไสนี่
โอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้
เอา โอ้กาวถ้าคลิปเพื่อหายบัดเทนี่ข่อยสิปิดจังไดบัดเทนี่โอ้ย
ข้อยเห็นแต่กาล่ะมันบิน
ผู้กามันเอาไปบ่
อืม
โอ้ยนอกก็สิได้หยังใส่หัวบัด
ก็สิอยากสวยอยากงามเนาะ
เอาก็เขาเอิ้นว่านักแสดงนักแสดงมันก็ต้องแต่งตัว แม้แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานได้เฮาก็แต่งตัวเองข่อยเก็บยอดแตงมันก็ อันนี้อยู่เด้ เนี่ย เก็บยอดแตงแตงก็สิงามคือข่อยนี่แหละ
แม่นบ่
แม่นอืม
โอ้ยคือแห้งแล้วนี่
แค่นี้
ไปฝากลูกฝากเมียมัน
โอ้ยข่อยก็แต่งตัวงามๆนี่แหละ นี่เห็นบ่นี่ข่อยแต่งตัวงามๆข่อยสิไป อันปัดแก้มเลยเด้ข่อยนี่เห็นบ่นี่แนวปัดแก้มข่อยข่อยใส่มือนี่บัดนี้เจ้างามข่อยว่าข่อยงามมือย่างบัดนี้ นี่ บัดนี้เอ้า กิ๊บข่อยตัวคือเก่า
แต่งตัวไปเฮ็ดงาน
นั่นแหละ เฮาสิอยู่จังไดอยู่แบบบ่แต่งตัวเนาะ เฮาสิไปไทยจะได้ไทยบ่แต่งตัวเฮาก็แต่งทั่ว
ไม่เฮ็ดคุมตาแดงๆปานลิงแท้ เออคือตัวล่ะ เออ เออ กินแต่
นี่แหละเด้อนี่พ่อใหญ่
ไป
นี่งามแล้วนี่งามบ่ งามยัง งามยัง
โอ้ย งามจังไดจังสัน
เอา
แต่งแล้วก็มาแต่งให้ข่อยแน่ครับ
เจ้าเสียอยู่บ่
เอ้าข่อยก็เฮ็ดงานคือกันเนาะ
โอ้ยนี่ข่อยบ่มีแนวโหดข่อยก็เอานี่
แต่งแล้วก็มาแต่งให้ข่อยแน่ครับ
เจ้าเสียอยู่บ่
เอ้าข่อยก็เฮ็ดงานคือกันเนาะ
โอ้ยนี่ข่อยบ่มีแนวโหดข่อยก็เอานี่แหละคือเก่า
แต่งตัวไปเฮ็ดงาน
นั่นแหละ เฮาสิอยู่จังไดอยู่แบบบ่แต่งตัวเนาะ เฮาสิไปไทยจะได้ไทยบ่แต่งตัวเฮาก็แต่ง
ก็สิอยากสวยอยากงามเนาะ
เอาก็เขาเอิ้นว่านักแสดงนักแสดงมันก็ต้องแต่งตัว แม้แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานได้เฮาก็แต่งตัวงามๆตัวเนาะ
จักแล้ว
นี่ อะข่อยไปเฮ็ดงานได้ก็ผูกคอบักโอ๊ย
แต่งแล้วก็มาแต่งให้ข่อยแน่ครับ
เจ้าเสียอยู่บ่
เอ้าข่อยก็เฮ็ดงานคือกันเนาะ
โอ้ยนี่ข่อยบ่มีแนวโหดข่อยก็เอานี่แหละทั่ว
ไม่เฮ็ดคุมตาแดงๆปานลิงแท้ เออคือตัวล่ะ เออ เออ กินแตง
ปัดแก้มเลยเด้ข่อยนี่เห็นบ่นี่แนวปัดแก้มข่อยข่อยใส่มือนี่บัดนี้เจ้างามข่อยว่าข่อยงามมือย่างบัดนี้ นี่ บัดนี้เอ้า กิ๊บข่อย
โอ้ยคือแห้งกัน ก็สิอยากสวยอยากงามเนาะ
เอาก็เขาเอิ้นว่านักแสดงนักแสดงมันก็ต้องแต่งตัว แม้แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานได้เฮาก็แต่งตัวปัดแก้มเลยเด้ข่อยนี่เห็นบ่นี่แนวปัดแก้มข่อยข่อยใส่มือนี่บัดนี้เจ้างามข่อยว่าข่อยงามมือย่างบัดนี้ นี่ บัดนี้เอ้า กิ๊บข่อยทัว
ไม่เฮ็ดคุมตาแดงๆปานลิงแท้ เออคือตัวล่ะ เออ เออ กินแตง
ปัดแก้มเลยเด้ข่อยนี่เห็นบ่นี่แนวปัดแก้มข่อยข่อยใส่มือนี่บัดนี้เจ้างามข่อยว่าข่อยงามมือย่างบัดนี้ นี่ บัดนี้เอ้า กิ๊บข่อย
ฐานบิน
ผู้กามันเอาไปบ่
อืม
โอ้ยนอกก็สิได้หยังใส่หัวบัด กะจังก็สิว่านักแสดงบ่เนาะ
โอ้ยแสดงก็แสดงอยู่
ฮะ
เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆจะ
เอ้ยข่อยเก็บยอดแตงมันกะอันนี้อยู่เด้ เนี่ย เก็บยอดแตงแตงก็สิงามคือข่อยนี่แหละ
แม่นบ่
แม่นอืม
โอ้ยคือแห้งกัน
เอา กะจังก็สิว่านักแสดงบ่เนาะ
โอ้ยแสดงก็แสดงอยู่
ฮะ
เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆเจ้าก็สิอยากสวยอยากงามเนาะ
เอาก็เขาเอิ้นว่านักแสดงนักแสดงมันก็ต้องแต่งตัว แม้แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานได้เฮาก็แต่งตัวนี่แหละเด้อนี่พ่อใหญ่
ไป
นี่งามแล้วนี่งามบ่ งามยัง งามยัง
โอ้ย งามจังไดจังสัน
เอา
แตงบ่กินแตงบ่
ตัวงามๆตัวเนาะ
จักแล้ว
นี่ อะข่อยเป็นเพศงานได้ก็ผูกคอบักโอ๊ย
โอ้ยคือแห้งกัน
ปัดแก้มเลยเด้ข่อยนี่เห็นบ่นี่แนวปัดแก้มข่อยข่อยใส่มือนี่บัดนี้เจ้างามข่อยว่าข่อยงามมือย่างบัดนี้ นี่ บัดนี้เอ้า กิ๊บข่อยคือหายไปไสนี่ผู้ใดเอากิ๊บข่อยไปไสนี่
โอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้
เอา โอ้กาวถ้ากิ๊บคือหายบัดนี้ข่อยสิปิดจังไดบัดนี้โอ้ย
ข้อยเห็นแต่การ
ตัวงามๆตัวเนาะ
จักแล้ว
นี่ อะข่อยเป็นเพศงานได้ก็ผูกคอบักโอ้คือหายไปไสนี่ผู้ใดเอากิ๊บข่อยไปไสนี่
โอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้
เอา โอ้กาวถ้ากิ๊บคือหายบัดนี้ข่อยสิปิดจังไดบัดนี้โอ้ย
ข้อยเห็นแต่การ
เอ้ยข่อยเก็บยอดแตงมันกะอันนี้อยู่เด้ เนี่ย เก็บยอดแตงแตงก็สิงามคือข่อยนี่แหละ
แม่นบ่
แม่นอืม
แตงบ่กินแตงบ่ แต่งแล้วก็มาแต่งให้ข่อยแน่ครับ
เจ้าเสียวอยู่บ่
เอ้าข่อยก็เฮ็ดงานคือกันเนาะ
โอ้ยนี่ข่อยบ่มีแนวโหดข่อยก็เอานี่แหละก็งามจังซี่ตัวสิเอาแบบใจสั่นน่ะ โอ้ยเจ้าก็สร้างว่าเนาะนี่งามเลยเห็นบ่นี่ นี่งามแล้วนี่ ข่อยสิแต่งตัวไปเฮ็ดงานข่อยแต่งตัวไปเก็บยอด
โอ้ยคือแห้งกันนี่
ปัดแก้มเลยเด้ข่อยนี่เห็นบ่นี่แนวปัดแก้มข่อยข่อยใส่มือนี่บัดนี้เจ้างามข่อยว่าข่อยงามมือย่างบัดนี้ นี่ บัดนี้เอ้า กิ๊บข่อยแค่นี้
ไปฝากลูกฝากเมียมัน
โอ้ยข่อยก็แต่งตัวงามๆนี่แหละ นี่เห็นบ่นี่ข่อยแต่งตัวงามๆข่อยสิไป อันตัวคือเก่า
แต่งตัวไปเฮ็ดงาน
นั่นแหละ เขาสิอยู่จังไดอยู่แบบบ่แต่งตัวเนาะ เขาสิไปไทยจะได้ไทยบ่แต่งตัวเขาก็แต่งคือหายไปไสนี่ผู้ใดเอาคลิปข่อยไปไสนี่
โอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้
เอา โอ้กาวถ้าคลิปคือหายบัดเทอนี่เขาสิปิดจังไดบัดเทอนี่โอ้ย
ข้อยเห็นแตะกาหลานบิน
โอ้กามันเอาไปบ่
อืม
โอ้ยนอกก็สิได้หยังใส่หัวบัด
ก็สิอยากสวยอยากงามเนาะ
เอาก็เขาเอิ้นว่านักแสดงนักแสดงมันก็ต้องแต่งตัว แม้แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานได้เฮาก็แต่งตัว ก็จังก็สิว่านักแสดงบ่เนาะ
โอ้ยแสดงก็แสดงอยู่
ฮะ
เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆเจ้าก็สิอยากสวยอยากงามเนาะ
เอาก็เขาเอิ้นว่านักแสดงนักแสดงมันก็ต้องแต่งตัว แม้แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานได้เฮาก็แต่งตัว ก็จังก็สิว่านักแสดงบ่เนาะ
โอ้ยแสดงก็แสดงอยู่
ฮะ
เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆเจ้า
แค่นี้
ไปฝากลูกฝากเมียมัน
โอ้ยข่อยก็แต่งตัวงามๆนี่แหละ นี่เห็นบ่นี่ข่อยแต่งตัวงามๆข่อยสิไป อันเอ้า ก็จังก็สิว่านักแสดงบ่เนาะ
โอ้ยแสดงก็แสดงอยู่
ฮะ
เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆเจ้า
ยัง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 
โอ้ยคือแห้งกันนี่
ก็งามจังซี่ตัวสิเอาแบบใจสั่นน่ะ โอ้ยเจ้าก็สร้างว่าเนาะนี่งามเลยเห็นบ่นี่ นี่งามแล้วนี่ ข่อยสิแต่งตัวไปเฮ็ดงานข่อยแต่งตัวไปเก็บยอด
เจ้าเฮ็ดหยังยาย
แต่งตัว
แต่งตัวไปหยังเดี๋ยวนี้
ข่อยแต่งตัวไปเฮ็ดงาน
ว้ายไปเฮ็ดงานซ้ำนี่ก็แต่งตัวเนาะ
เอาก็งามจังซี่ตัวสิเอาแบบใจสั่นน่ะ โอ้ยเจ้าก็สร้างว่าเนาะนี่งามเลยเห็นบ่นี่ นี่งามแล้วนี่ ข่อยสิแต่งตัวไปเฮ็ดงานข่อยแต่งตัวไปเก็บยอด
โอ้ยคือแห้งกันนี่
ตัวคือเก่า
แต่งตัวไปเฮ็ดงาน
นั่นแหละ เฮาสิอยู่จังไดอยู่แบบบ่แต่งตัวเนาะ เฮาสิไปไทยจะได้ไทยบ่แต่งตัวเฮาก็แต่งคือหายไปไสนี่ผู้ใดเอาคลิปข่อยไปไสนี่
โอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้
เอา โอ้กาวถ้าคลิปเพื่อหายบัดเทอนี่ข่อยสิปิดจังไดบัดเทอนี่โอ้ย
ข้อยเห็นแต่การ
อันนี้แหละเด้อนี่พ่อใหญ่
ไป
นี่งามแล้วนี่งามบ่ อืมงามยัง งามยัง
โอ้ย งามจังไดจังสัน
เอาอันนี้แหละเด้อนี่พ่อใหญ่